หนึ่งเรื่องจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นความทุกข์ของชาวบ้านเขาบอกว่าอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยมีเสียงดังเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังเปิดมานานแล้วนะคะ
ครับ
แล้วที่บ้านมีผู้ป่วยติดเตียงก่อนหน้านี้เนี่ยเคยร้องเรียนไปแต่ว่าสุดท้ายถูกขู่ด้วยเนี่ยนะคะคือมีชาวจังหวัดบุรีรัมย์ชื่อคุณกมลลักษณ์ จิระพิทักษ์พลค่ะเอาหลักฐานมาเป็นคลิปภาพเสียงที่ผู้ใหญ่บ้านชอบเปิดเสียงดังมาร้องเรียนนะคะคือจำเป็นต้องถ่ายคลิปเป็นภาพเป็นเสียงเพลงที่ผู้ใหญ่บ้านเปิดเอาไว้เลยเธอบอกว่าบ้านอยู่ใกล้กันกับผู้ใหญ่ห่างกันประมาณ80
เกรงอกเกรงใจเขาเลย
เมตรนะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเป็น10 ปีเลยนะเวลาผู้ใหญ่บ้านเปิดเพลงเสียงดังตนและแม่ก็จะเดินหนีไปที่อื่น
ไหนแม่จะมานอนป่วยอย่างนี้ บ้านฉันเปิดเพลงสนุกสนานใหญ่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะก็เลยต้องทนฟังเสียงเพลงที่ผู้ใหญ่บ้านเปิดทั้งกลางวันกลางคืนแล้วบางคืนเนี่ยเปิดถึงตีสอง
อืม
เหนื่อยกับเพลงผู้ใหญ่แท้ๆแกเอ
แต่ว่าไม่มีใครก้ล้าโวยวายนะคะเคยไปร้องในอำเภอผู้ใหญ่บ้านก็ไม่พอใจประกาศผ่านไมค์บอกว่าใครมีปัญหาให้มาหาได้พอได้ฟังรู้สึกเหมือนโดนข่มเหงก็เลยอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ยชาวบ้านชาวเมืองเลย ไม่รู้จะเกรงอก ดังขนาดว่าเวลาเราคุยโทรศัพท์เรามีธุระคุยโทรศัพท์ เราคุยไม่รู้เรื่องค่ะบางครั้งตีหนึ่งตีสองคุณนึกอยากเปิด ไปไหนมาไปไหนมาจากไหนมา ก็มาเปิดอีกเมื่อก่อนคุณยายอยู่บ้านหลังนู้นนะคุณยายเดินมาได้ยินเสียงเพลงเขาเปิดปุ๊บคุณยายจะกลับไปเลย แต่คนนี้คุณยายไปไหนไม่ได้แล้วพี่ก็ไปไหนไม่ได้ พี่ก็ต้องทอโอนอทนพี่ไปถามทุกคนอ้อมบ้านเลยค่ะคำเดียวกันหมด
เขาเปิดมานานแล้วเหรอคะหลายปีแล้ว
นานค่ะ นานสุดๆนานจนอิ่มละ
ได้แต่ทนนะคะส่วนทางผู้ใหญ่ค่ะนายเพียวอรัญพันธ์อายุ59ปีเป็นผู้ใหญ่ที่ถูกระบุว่าเปิดเพลงเสียงดังเนี่ยนะคะก็บอกว่าที่บ้านเนี่ยจำเป็นต้องมีเครื่องเสียงเพราะว่าต้องใช้ประกาศหอกระจายข่าวเพราะเป็นผู้ใหญ่บ้านประกอบกับได้ลำโพงมาใหม่บางครั้งมีเพื่อนมาหาก็ร้องคาราโอเกะแต่บอกว่าก็ไม่ได้ใช้เสียงดังเกินเหตุ
กรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการในเปิดน้ำประปา มานั่งร้องเพลง ขอไมค์ร้องเพลงผมก็เลยเปิดแค่นั้นเลยครับถ้าว่าผมพูดผิดไปก็เสียงดังไปนิดนึงผมก็ขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง แค่นี้แหละ
ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยให้ผู้ใหญ่เนี่ยทดลองเปิดเพลงนะคะ
ครับ
พบว่าแม้จะมีการลดวอลลุ่มแล้วแต่ก็ยังเสียงดังเพราะว่าลำโพงเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ลำโพงใหญ่ขนาดนี้
ครับ
นี่สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านยอมรับผิดเดินมาถึงบ้านที่เดือดร้อนนะคะแล้วก็ขอโทษกันสัญญาว่าจะไม่เปิดเสียงดังอีก
ครับอยู่หอกระจายข่าว
ลำโพงมันใหญ่อะนะเปิดเบาสุดมันก็ยังดังอยู่นะ
พูดอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อาจจะต้องเล็กกว่าเดิมนิดนึง
หวังว่าจะจบกันได้ด้วยดี